และช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามผลงานนวัตกรรมการจัดการน้ำด้วยระบบ 3R ค่ะของนักศึกษาหลายสถาบันที่จัดขึ้นโดย East Water นะคะซึ่งก็มีแนวคิดให้นักศึกษาประดิษฐ์ผลงานการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าแล้วก็สร้างสรรค์ติดตามได้จากรายงานพิเศษของคุณพัสิตาพงโกศลค่ะ
จากสถิติของสำนักงานสถิติแห่งชาติ พบว่าปริมาณการใช้น้ำประปาของคนไทยต่อคนต่อวัน มีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี เนื่องจากหลายพื้นที่ในประเทศไทย มีการขยายตัวของชุมชน และภาคอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากคุณภาพของแหล่งน้ำตามธรรมชาติลดลง และเกิดมลพิษทางน้ำทำให้บริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออก หรือ East Water มีแนวคิดในการอนุรักษ์น้ำอย่างยั่งยืนในอนาคต จึงจัดโครงการประกวดนวัตกรรมการจัดการน้ำด้วย 3R หรือ Reduce Reuse Recycle ต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 ผลงานสิ่งประดิษฐ์ Zero Discharge ของทีม 3R ซักหน่อยบอจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่คว้ารางวัลที่ 1 จากโครงการประกวดนวัตกรรมการจัดการน้ำด้วย 3R ซึ่งสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ผลิตเพื่อบำบัดน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมย้อมผ้าขนาดย่อม โดยใช้วิธีการกรองและดูดซับด้วยทราย กรวดและถ่านแกลบ ซึ่งจะทำให้น้ำที่ได้รับการบำบัดแล้วสามารถนำกลับมาใช้ย้อมผ้าได้อีกครั้ง ส่วนถ่านแกลบที่เหลือยังนำมาตากแดดให้แห้ง แล้วนำไปผลิตเป็นเชื้อเพลิงได้อีกด้วย
ขั้นแรกค่ะจะตกตะกอนด้วยสารส้มค่ะ เราจะมีการทำการทดลองหาปริมาณสารส้มที่เหมาะสมสำหรับการตกตะกอนของน้ำสีย้อมนี้ จากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการกรองของทรายค่ะทรายตัวนี้จะกรองตะกอนสีที่ทำการตกไว้ค่ะ จากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการของถ่านแกลบ ตัวถ่านแกลบเนี่ยจะเป็นตัวดูดติดสีค่ะ แล้วก็ดูดกลิ่นด้วยค่ะ จากนั้นก็น้ำจะออกมาเป็นน้ำที่ใส แล้วก็นำกลับไปย้อม น้ำมารีไซเคิลเนี่ยเราสามารถนำน้ำกลับไปใช้ได้อย่าง 100% เลยค่ะ
ส่วนนวัตกรรมเครื่องซักผ้าและชักโครกประหยัดน้ำที่ได้รับรางวัลอันดับที่ 2 เป็นผลงานจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่นำน้ำจากเครื่องซักผ้ามาใช้กดชักโครกแบบประหยัดน้ำขนาด 6 ลิตร โดยมีตัวฆ่าเชื้อและดับกลิ่น ซึ่งมีต้นทุนเพียง 5,000 บาทรองรับการใช้งานระดับครัวเรือนที่มีสมาชิก 5 คน ซึ่งจากการทดสอบพบว่าแต่ละวันสมาชิกในครัวเรือนกดชักโครก 7 ครั้ง และใช้น้ำประมาณ 210 ลิตร เมื่อมีน้ำทิ้งจากเครื่องซักผ้า 200 ลิตร มาทดแทนจะช่วยลดการใช้น้ำได้มากถึง 75% และลดค่าใช้จ่ายได้ 18% ของการใช้งาน
ทำงานโดยการนำน้ำทิ้งจากเครื่องซักผ้าครับที่ทั้งกระบวนการซักกระบวนการซักล้าง กระบวนการทุกอย่างครับมา มาผ่านการกรองแล้วก็นำมาใช้ในสุขภัณฑ์นะครับ ซึ่งภายในเนี่ยบรรจุไส้กรองคาร์บอนขนาด 5 ไมครอนนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะครับ จากนั้นเราจึงนำน้ำที่ผ่านการกรองตรงนี้เนี่ยไปใส่ในถังพักในสุขภัณฑ์ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้
ทรัพยากรน้ำนับเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องตระหนักถึงและอนุรักษ์ หากใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าเพื่อให้มีน้ำกินน้ำใช้ได้อย่างพอเพียงในอนาคต ปวรแนวฤทธิกุลถ่ายภาพ พัสสิตาพงโกศล ทีมข่าวเฉพาะกิจ รายงาน